สวัสดีครับพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้อยู่ ในครัวหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อเอกได้เมนูยังครับมื้อนี้
เมนูลาบเป็ด
ลาบเป็ดอีกแล้วพี่น้องครับ เป็ดบ้านๆเลยครับมาเป็นโตเลย นี่ กำลังเตรียม อันนี้ต้มครับใส่ขี้หมิ่นพร้อม ต้มแซ่บคือต้มซั่วคือต้มอย่างแบบนี้
ต้มแซ่บเลยล่ะ
ต้มแซ่บเนี่ยเนาะใส่ขี้หมิ่นจังหน่อย นับถอยหลังแล้วครับเหลือวันนี้อีกคืนเดียวพรุ่งนี้ก็เป็นงานบ้านเฮาแล้วพี่น้อง ครับสำหรับ พี่น้อง FC แฟนคลับที่มาเที่ยวงานนะครับคนที่ซื้อบัตรแข็งไว้แล้วก็คือ มี3รางวัลนั่นบ่พ่อเอก
3 รางวัลรางวัลละ 5,000 บาท
รางวัลละ 5,000 บาท คือว่าจะมีงัวมีหยัง
แต่ว่า บัตรออนหน้างานนี่2 รางวัลครับงัวขาวกับงัวแดง2 โต งัวแม่สาว
ไปเบิ่งไว้แล้วบ่
ครับ อย่างงามเลย
งัวเมียสาว2ตัวพี่น้องสำหรับพี่น้องที่
เอาไปเลี้ยงได้เลยครับงาม
walk in เนาะเดินเท้าเข้ามาหน้างานมาซื้อบัตรหน้างานได้รุ่นงัว2ตัว
ครับ
โอ้จังขนาดบัดนี้พี่น้องครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องซื้อบัตรแข็งแล้วอยากได้งัวก็ซื้อบัตรออนใหม่ก็ได้ครับได้ลุ้นงัวนำ2 ตัวงามๆเลย
บัตรแข็งรุ่นเงินสด 5,000 บาท3รางวัล
ครับ
บัตรออนรุ่นงัว2ตัว นะครับ
2 ตัวครับ
งัวเมียสาว บ่ทันได้ผ่านการมีบุตรมาก่อนนั่นบ่
งัวแม่สาวใหม่ๆเลย
โอ้ยสุดยอดโอ้ยข่อยก็ซื้อจักบัตรก็ได้บ่ครับสมมุติว่าผมอยากได้พ่อเอกผมอยากได้10 บัตรนี่
ซื้อหลายก็มีโอกาส หลาย แล้วแต่ครับบางคนก็ซื้อบัตรหนึ่งก็แล้วแต่ดวงดีก็ได้
แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับแล้วแต่ดวง
ถือว่าทำบุญนำกันเนาะ
ครับ
ครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราหักจากค่าใช้จ่ายแล้วเขาจะไปเฮ็ดบุญ
ครับ
นะครับ อยู่วัดอยู่
มาร่วมทำบุญนำกันก่อนปีใหม่ครับ
ครับ
ได้ สร้างบุญนำกันก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
แล้วก็วันที่ 1กับ มา ขึ้นบ้านใหม่นำกันครับ
ครับ
มีรถแห่นำ
วันที่31คือคืนมืออื่นนี่
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง รับเชิญโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับแล้วก็ จบแล้วเตยร้ายแล้วเขามายาวรถเฮสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วย
ครับ
2นำโดยพระเอกเข้ม
ครับเอกเข็ม
นะครับ ยามมาเว้นขึ้นบ้านไม้พร้อม สุดยอดงานนี่ม่วนแท้แน่นอนม่วนแบบต่อเนื่องพี่น้องครับ จาก31ไหลฮอดวันที่1เลย ตอนนี้ FC แฟนคลับก็เริ่มทยอยมากางเต็นท์
ตอนนี้แต่เดี๋ยวไปซุ่มเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นกำลังกางเต็นท์
ครับ ครับ
มาเรื่อยๆครับเดินทางมาบ่ฮอดนี่ครับ เริ่มมาเรื่อยๆ
มาเข้าดาวเนาะ มาม่วนนำกัน จักหน่อยพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง พุ่นละทางพุ่นละพี่น้อง เอาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอนใส่คือนอนเต้นบ่
นอนเต้นครับ
ทางพุ่นละครับ เดี๋ยวพาไปถามข่าวถามข่าวพี่น้องเขา จักหน่อยพาไป เอาพ่อสวัสดีครับ จะมาหาตะเหิง เอาผมก็ไม่เห็น มาฮอดหนีแม่มาหนีแม่
เพิ่งเมื่อกี้
เออไงวางซั่นเนอะ
หมูมาให้
โอ้ครับ
ลืมไปขอบคุณหมูจากเพื่อน
โอ้นี่บ่
แม่นครับ
โอ้เราเอาหมูมาซอย
แม่นเพิ่นเอาหมูมาซอยไปโต้เลยเด้
โอ้ งานบุญบ้านลูกสาวเราเอาหมูมานี่วะเนี่ย
แม่นครับ เอาโต๊ะมาบ้างครับ อันนั้นเพิ่นซื้อหยังกับพ่อน้อย พ่อน้อย
พ่อน้อยพ่อน้อยท่านไปเขต ระยอง
ระยองชลบุรีล่ะ
เออที่เห็นเรา
ซอยหมูมาต้มนึง
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่เด้พ่อน้อย นี่ละเจ้าของหมู
เพิ่นว่าไว้แค่พูดแล้วล่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวจะเอาหมูมาซอยวะติ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณ FC แฟนคลับ ทั้งมาได้ทั้งมาบ่ได้
มาบ่ได้ก็เบิ่งกลุ่มปิดได้ครับ
ครับ อู้บีไหมแต่เอาท้าหัวมันเนี่ย
ทางหัวแซ่บนะ
ส่วนกลุ่มปิดเขาก็เริ่มแรงนี่นะครับ จนยาวๆจนฮอดวันที่2นะครับ บัตรเหมาๆยาวๆกับ399 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจสำหรับผู้ที่อยากเบิ่งแต่เฉพาะงานบ้านขึ้นบ้านไหมก็139 บาทนะครับ โอ้ต้มเราไปซอยเนาะเนี่ยเนาะ ลาบเป็ด ถ้าเราใส่ผักกระเดาคือเขาอ้อมหนูนี่เป็นไง เอาจิ้มซะเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้หนูก็มีนะบ่ได้เฮ็ดเมนูหลายอย่างอยู่
โอ้ยบอสโจเราแซ่บหลายเมื่อคืนแต่ว่าแซ่บอีหลีพ่อเอกเนาะ มัน
หนูก็มีปลาไหลก็มีอาหารปลามื้อนี้
ครับ
เฮ็ดไปก่อน
คนอีสานก็อีรู้จักว่าอาหารที่พ่อเอกบอกมานี่คือมีแต่แนวแซ่บๆนะครับ
หอยไปขี้ขาหัวเลยบ่
นี่ลาบเป็ด
เอาตอนตัวตอนนี้แหละครับ เอาเลยกันจะขาลงไปครับ
ส่วนทางนี้กำลังปอกฟักทอง เฮ็ดแกงบ่ครับเพิ่งเฮ็ดหวาน
เฮ็ดแกงจ้ะ
โอ้เฮ็ดแกง มันปอกยากบ่ครับฟักทอง ฮะ ปอกบ่ยากกันเนาะ ค่อยๆปอกไปทีละเนาะ <laughs> เฮ้ยอุ๋งอิงอยู่นี่ก็อีห้องไว้ๆอีกทีเนี่ย ฮะ บ่ได้ยินว่าไงก่อน เออ
จน
โอ้ทางนี้ก็ปอกบักอึสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ทางนี้ก็ปอกบักอึ เฮ็ดแกง ทางนี้ก็ เอามันไทยได้บ่เนี่ยพ่อเอกหมู
บ่ได้เลยติดเลี้ยงนะ
เห็นบ่
มีเลียดติดเลี้ยงเลย
บ่ ที่ได้อยู่เนี่ยขาวๆนี่ไหม เออ
กำลังแยกชิ้นส่วน
พอหน่อยแล้วเอาหมูมาเป็นตัวเลย เฮ็ดแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะใส่
ครับ
ใส่น้ำแข็งไว้บ่ทัน
เดี๋ยวต้อง
กินบ่ทัน
แยกออกเฮ็ดไอ้ เป็นส่วนๆไป
ต้มจืด เดี๋ยวนนต้มจืด
โอ้ขอต่อมันแล้วย่างย่อยยดๆแล้วเนาะหนาวๆมื้อแลง
เนี่ยทอดกุ้ง
ย่างแล้วเนี่ยบ่ต้มจืดแล้วโอ้ยต้มจืดซั่น เห็นซี่โครงแม่ต้มจืดเนาะซั่นโอ้ย ย่างท่านว่ากินคือนางกินนี่ มาเป็นขาเลย
ผู้ใดมีหัวเข่าอยู่ตารางเด้อ
โอ้ท่านนี่สาวเสิร์ฟได้ยังนั่นนี่แต่บักฮุ้งบ่ โอ้ย
เอาไข่เขาออกไปเคี้ยว
ลูกหลานป้าดานี่คือซึ่งมีแต่คนไข้แน่แต่คือป้าเนาะ
อันนั้นนะแกงฟักทองใส่อันแกง
ลวกเป็ดบัดนี้ ลาบตอนเนาะบ่ได้ฟักเนาะนี่
วันนี้เฮ็ดเปล่าแน่จังหน่อย
ครับ
เฮ็ดแบบ มาลุกปุกเปกไปเลย
แต่ว่าทั้งศรีสะเกษสังเกตได้ว่า มักใส่ขี้หมิ่นเนาะ
ใส่ที่ ได้มีสีสันหน่อย
มันก็ดับขาวดับหยังได้พร้อมเด้เห็นบ่
ภาคใต้เขาก็ใส่จังซี่
แม่น เอาโอเคครับ ส่วน บัตรแข็งพี่น้องบ่ได้มักอะทักหาพ่อเอกได้นะครับ จะส่งทั้ง ออนไลน์ได้นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
สับกระดูกให้หน่อยสับทอด